สวัสดีค่ะ วันนี้พามาลุยนาค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนานะคะ โอ้ย บรรยากาศทุ่งนา คนไถกับไถ คนหว่านกับหว่านค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อบักโก นี่พี่น้อง โอ้ย ต้นบักโกค่ะ อุ้ย มดแดงก็หลายๆ สมัยก่อนฮู้จักบ่ค่ะต้นบักโก เอาไปตำส้มเนาะ ตำเมี่ยงแซ่บๆ นี่ โคนบักโก โอเคค่ะ ให้ชมบรรยากาศท้องไร่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้กำลัง คนไถก็ไถ อุ่นคนไถก็ไถตามมา คนพ่นข้าวก็พ่นค่ะ ปีนี้เฮ็ดนาตมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาตม อุ้ย มดแดงหลายอยู่นะพ่น ปีนี้ฝนตกดี ฝนตกดี เบิ่งติล่ะ ฝั่งนี้ยังเป็นนาตม น้ำหลายค่ะพี่น้อง เพิ่น ตัวนี้ก็สิหว่านเอา หว่านเอา แล้วก็ไถกลบเอา เห็นบรรยากาศบ่ค่ะ คุณ บรรยากาศดีหลายเนาะ พามากินบักโก บักโกอยู่นา นี่ ฮู้จักบักโกบ่คะนี่ ภาษาอีสาน บักโกเฮาเอาไปตำส้มแต่ก่อนเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้อยในรอบ 20 ปีได้นี่กินบักโกนะ จะออกฝาดๆ มันสิฝาด แต่ถ้าไปตำส้มน่ะ พี่น้องสิแซ่บ พาชมบรรยากาศ ชาวไร่ชาวนาของเฮานะคะ บ๊ายบายนะจ้า